ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ก็คารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูป เจริญสุขเจริญธรรมมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในธรรมทุกๆคน วันนี้นำปัญหา ที่ญาติโยมถามมาในเม้นหนึ่งนะ แต่ก็ไม่รู้ EP ไหนนะทีนี้จะให้ แม่ชีมาอธิบายในคำถามที่เขาถามมา ให้ญาติโยมได้ฟังแม่ชีมายาเป็นคนนำมา
ค่ะขอน้อมกราบนมัสการองค์หลวงพ่อสมมุติเจ้าค่ะ มีคำถามหรือว่าปัญหาหนึ่งนะคะหลวงพ่อที่ ได้ถามมาก็จะตอบในเม้นนั้นก็ยาวไป ก็เลยมาเป็นยกมาเป็นเรื่องราวหรือเป็นอุทาหรณ์สำหรับ พวกเราทุกคนนะคะสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านแล้วกันคืออย่างนี้มี สุภาพสตรีท่านหนึ่งนะคะมีฐานะเป็นน้องสาวให้พี่สาวยืมเงินจำนวนมากแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะคะช่วงที่ให้ ตอนที่จะให้ยืมนั้นเขาก็อ้างเหตุผลในความที่ จำเป็นนะคะก็ทำให้น้องสาวให้พี่สาวยืมเงินเมื่อยืมไปได้สักระยะหนึ่ง2 ปี 3 ปีผ่านไปก็ไม่มีการใช้คืนพี่น้องสาวทวงพี่สาวก็บ่ายเบี่ยงไม่ให้นะคะแล้วก็การดำเนินชีวิตใช้จ่ายนั้นพี่สาวก็กินหรูอยู่สบาย ส่วนน้องสาวนั้นก็เหมือนกับว่าต้องเป็นหนี้ธนาคารดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทวงถามทีไร พี่สาวก็บอกว่า อยากได้ก็ต้องไปฟ้องเอาเองเนี่ยแหละค่ะทีนี้เขาจะภาวนาหรือจะเห็นการเกิดดับอะไรที่เขามาฟัง คลิปธรรมะของหลวงพ่อสมมุติแล้วเขาก็บอกว่า จะทำอย่างนั้น การจะดูเกิดดับทีไร มันก็จะมีเรื่องราว ความทุกข์อยู่ในใจของเขาที่มัน รุมเร้ามาตลอดนี่นะคะมันจะเป็นเรื่องราวที่ พี่สาวยืมแล้วไม่คืนเนี่ยมันก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆมันทำให้ภาวนาไม่ได้ เขาก็เลยเหมือนกับว่าตกอยู่ในสภาพทุกข์ทางใจ ก็เลยเรียนมาถามหลวงพ่อนี่แหละค่ะว่าถ้าเขาฟ้องนี่มันเป็นปัญหาทางโลกแต่ถ้าทางธรรมนี่มันก็เหมือนกับว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเขาจะทำอย่างไรคะหลวงพ่อแก้ปัญหาอย่างไรดีคะ
<coughs> ปัญหาแต่ละหัวข้อแต่ละคนนะเอาแยกระหว่างทางโลกก่อนนะ ทางธรรมเอาไว้ทีหลัง ทางโลกเนี่ยปกติทางโลกถ้าจะไม่เบียดเบียนเรียกว่าอันนี้พี่สาวเบียดเบียนนะไม่มีสัจจะไม่มีวาจาอันนี้นะ อันนี้ทางโลกนะเอาทางโลกก่อนเดี๋ยวจะไปทางธรรมทีหลัง คือพี่สาวคนนี้ไม่มีสัจจะไม่มีวาจา ก็หมายความว่าพี่สาวคนนี้กำลังสร้างกรรมกับเรานะ สร้างกรรมกับเรา เพราะโดยอาศัยการเป็นพี่เป็นน้องนี่นะ เลยไม่มี ลายลักษณ์อักษรหรืออะไรเป็นพยานก็เลยเป็นเหตุให้ เขานี่ ดูให้เราไปฟ้องเอางั้นให้เราไปอะไรเอา นี่แหละ ทีนี้ถามว่า ถ้าฟ้องไปแล้วมันจะถูกไหมอันนี้ ถ้าฟ้องไปโดยทางโลกนะถือว่า ของของเราเราก็อยากได้คืนนะของของใครใครก็อยากได้คืนเพราะเราให้ไปแล้วคนอื่น เขาสบายแต่ตัวเราลำบากต้องมารับเปลี่ยนรับกรรมจาก คนนี้นะ อันนี้ก็ทางโลกสมมติที่ถูกนะเป็นการ ทำถูกแต่ทางโลกธรรมทีนี้ทางโลกธรรมนี่ ทางโลกธรรมไม่ถูก คือการปล่อยวาง นะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าเราไม่ต่อกรรมต่อเวรกับใครคือการปล่อยวาง ถึงจะได้ก็ดีไม่ได้ก็ดีฟ้องไปแล้วอาจจะไม่ได้เพราะมันไม่มีอะไรเป็น ลายลักษณ์อักษรอาจจะไม่ได้ก็ยิ่งนำความทุกข์มาให้ สู้แค่แบบว่าปล่อยวางดีกว่านะ ทำจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้นสูงขึ้นดีกว่า หนีจากคนจิตใจต่ำทรามนะคนจิตใจสกปรกอย่าง พี่เราหรืออะไรเนี่ยเราก็ทำตัวของเราทำใจของเราให้สูงสุด ว่า สักวันก็คงต้องตายจากกันแต่เมื่อตายจากกันแล้ว มันสำคัญอยู่ที่การรักษาใจตัวเองว่าจะทำให้เรานี่สูงขึ้นหรือต่ำลง ไม่เกี่ยวกับหนี้กับสินที่ เราเป็นหนี้เป็นสินนี่ต้องทำให้ได้ถ้าทำได้ทุกอย่างจะดี แต่ถ้าทำไม่ได้ทุกอย่างจะตกต่ำลง ความทุกข์เกิดที่เราแต่ความสุขอยู่ที่พี่สาวบางที เราอาจจะเสียเปรียบคนที่เราให้แถมเรายังต้องมารับทุกข์รับเวรรับกรรม จองล้างจองผลาญเขาไปเกิดเป็นสัตว์ไปเป็น สิ่งที่ตัวเองไม่อยากไปแต่ที่นี้ใจมันพาทุกข์มันก็เลยพาเราไป ในภพภูมิไม่ดีอย่างเช่นว่า นรกอย่างเช่นว่าสัตว์เนี่ย เราไม่ควรผูกยึดติดนี่ทางธรรมนะ อย่างนี้ให้พิจารณาดูว่า ถ้าอยากให้ตัวเองสูงขึ้นนะ อยากให้ตัวเองสูงขึ้นสูงขึ้นก็ทำใจของตัวเองให้มีการปล่อยวางถือซะว่า เมื่อไม่ได้คืน ก็ไม่ทุกข์ก็ทำไปนะ ถ้ามันทุกข์แล้วมันทำให้เราต้องวิบัติเรียกว่าวิบัตินะถ้าเราทุกข์กับคนอื่น เห็นคนอื่นเขามีความสุขทีนี้เราก็เอาจิตเอาใจเอาตาไปดูเขา เอาความรู้สึกไปใส่เขาโอ้ยมึงสบายอยากกินอะไรก็ได้กิน อวดตัวเองว่ามีเงินมีทองลืมหนี้ลืมสิน นี่เขาเรียกว่าสร้าง ความเป็นสัตว์ให้กับพวกนี้เพราะไม่มีความรับผิดชอบนะ คนที่เป็นสาวคนที่เป็นพี่ขาดความรับผิดชอบ ต่อไปเขาจะเสวยวิบากกรรมคือนรกนะ หรือสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องห่วงเขาได้เสวยแน่นอน เพราะเขาไม่มีสัจจะวาจาคนเรามันต้องมีสัตว์แต่ที่นี้เขาสร้าง ความเป็นสัตว์ให้กับเขาถ้าเรารู้อย่างนี้ เรา อย่าสร้างความเป็นสัตว์ให้กับเราเราต้องเดินออกมาจากสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่ นะหมายความว่าเวลาภาวนาอะไรก็ตามแต่ภาวนา ปล่อยวางภาวนาอโหสิกรรม นะ ภาวนาว่าสัตว์ทั้งหลายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันแต่สัตว์ทั้งหลายอย่าดึงเราไป ทุกข์เลยนะหมายความว่าถึงเราจะเป็นหนี้เป็นสินแต่มันไม่สามารถทำให้ใจตรงนี้ทุกข์เพราะอะไร เพราะว่า วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องตายจากโลกไปหนี้สินทุกอย่าง ใครจะมาเป็นหนี้เราหรือเราไปเป็นหนี้ใคร หรือเขามายืมเราสุดท้าย มันก็อยู่ที่การกระทำหรือวิบากกรรมของแต่ละคนไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเราเลย อันนี้เลยอธิบายให้ละเอียดหน่อย เราอย่าทำให้กำลังใจของเราตก อย่าทำกำลังใจของเราให้มันตกต่ำ ตอนนี้กำลังใจของเราตกต่ำนะ กำลังต่ำมากเลยเพราะอะไรเพราะว่าเราเอาหูเอาตา ไปมองอากัปกิริยาของเขา เขาประกาศว่ากูไม่มีใช้ให้มึงไปฟ้องเอาแต่การกินการอยู่ของเขาแสดงให้เราเห็นว่าเขาสบายเขาไม่ทุกข์เนี่ย นี่แหละ ก็หมายความว่าคนนี้นะ เจริญไม่นานมีไม่นานเดี๋ยวเขาจะหมดนะ รับรอง การเอาของคนอื่นไป แบบไม่มีความรับผิดชอบไม่มีทางที่จะเจริญไปได้ถึง 10-20 ปีคอยดูถ้ามันตกต่ำคือตกต่ำมากกว่าเราอีก ดังนั้นก็ อโหสิกรรมเนี่ยหมายความว่าเป็นพระแล้วนะ ปล่อยวางหมายความว่าเป็นพระแล้วแต่ถ้าเรายังไปผูกมัดไปยึดติดนะ หรือไปต่อเวรต่อกรรมกับเขา ถามว่าผิดไหมทีนี้มาทางธรรมแล้ว ธรรมะนะมันผิดแน่นอนนะถามว่ามันถูกไหมเราไปฟ้องเขา ในธรรมะนี่ผิดอย่างมาก คือพระพุทธเจ้าให้อภัยปล่อยวาง เพราะว่าเราไม่ได้อะไรไปอยู่แล้วใช่ไหมเราไม่ได้เงินไปแม้แต่บาทเดียว เป็นหนี้เป็นสินก็ไม่ได้เอาไปใช้นะ ไม่ได้ไปแม้แต่นิดเดียว แต่ทีนี้นะเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วทุกคน ต่างตาย ทำใจออกจากสิ่งที่คำว่า ของของเราเงินของเราสมบัติของเราให้คนอื่นแล้วไม่ได้กลับคืนมา ถึงจะทุกข์ ก็ปล่อยวางออกนี่จะประเสริฐกว่าที่จะมาทุกข์กับสิ่งนี้นะ นี่ทางธรรมบอก ธรรมะคือการให้อภัยนะเป็นธรรมอันสุดยอดเป็นธรรมอันสูงสุด คุณโยมต้องทำให้ได้ นะต้องทำให้ได้ เอาเถอะไม่กี่ปีไม่ถึง10 ปี เขาจะสบายเขาจะอยู่เป็นสุขแต่ว่ากรรมตัวที่เขามีหนี้มีสินกับเราน่ะ เขาต้องกลับมาชดใช้ ถ้ามันเป็นกันจริงๆชดใช้ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะ มันก็มีนิทานนะ นิทานนี้จะเล่าให้ฟังนะเป็นตัวอย่างคนที่เป็นเงิน คนนั้นยืมเงินเขา5 บาทแค่5 บาทนะ5 บาทแล้วมันมีข่าวเกิดเป็นวัว เกิดเป็นวัวอยู่ในบ้านหลังที่แกไปยืมนั่นแหละ พร้อมที่จะถูกขายออกไปเป็นเนื้อ ให้เขา กิน5 บาท คิดดูสิแล้วแกจำได้ แกน่ะ ยังเป็นบุญนะ ไปเข้าฝันลูกเพราะเงิน5 บาทสมัยก่อนมันก็เยอะ ทีนี้แกไปเข้าฝัน ลูกบอกว่าแม่น่ะไปเกิดเป็นวัวอยู่บ้านตาสา เพราะตาสานี่แต่ก่อนนะแม่ไปยืมเงินเขามา5 บาท ไปซื้อยา มากิน พอ เป็นเงิน5 บาทพอยืมแล้วเรียบร้อยแล้ว ทีนี้โยมเขาก็ ไปเข้าฝันลูกพอไปเข้าฝันลูกลูกก็เลย มาบอกเจ้าของหนี้นะมาบอกเจ้าของหนี้ว่า แม่ มาเข้าฝันว่าแม่เกิดเป็นวัวแล้ว ให้ลูกเอาเงินไปใช้เพื่อน5 บาทนะ คือเจ้าของหนี้เขาก็อโหสิกรรมให้เลย5 บาทไม่เอาแล้วแต่ทีนี้นะ
ได้ยินเสียง
ด้วยกรรม
ไม่โดน
ที่ไปยืมคนอื่นเขา
ไม่ห้ามทำ
พอไปยืมคนอื่นเขาแค่5 บาทไปเป็นวัวเพื่อชดใช้หนี้ โดยเอาชีวิตไปแลกนะ แลกกับหนี้5 บาทนี่ถ้าเกิดว่าลูกไม่รู้นี่เข้าโรงฆ่าสัตว์ในวัวตัวนั้น เพราะว่าจบกันแล้วทำไม นั่นแหละคือดอกเวรดอกกรรม5 บาทพอขายไว้ตัวละ 8,000 ตัวละ 9,000 อย่างนี้ นั่นแหละคือจบนะ จบในชาตินั้นจบ แต่ถ้าที่เป็นหมื่นเป็นแสนใช่ไหมรับรองหลายชาติที่จะเกิดในครอบครัวที่เขาเป็นหนี้นะนี่คือเรื่องกรรมนะมันหนีไม่พ้น ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้นะเราอภัย ขนาดยายนั้นอภัยให้เขาแล้วนะแกอภัยนะแกไม่ผูกเวรนะ5 บาทก็เหมือนกับ500,000ทุกวันนี่แหละแต่ก่อน แกอภัยให้เขาแกไม่ผูกเวร แกไปเคาะโลงนะแกบอกแกก็ไม่คิดว่าแกจะเอาละ5 บาทเพราะคนตายไปแล้วเอายายเอ้ยยกหนี้ให้เด้อ แต่วาจาที่คนไปยืมมามันมีสัตว์มันมีวาจาที่กรรมมันผูกมัดไว้อยู่ พอกรรมมันผูกมัดไว้แล้วทีนี้ มันเลยเป็น สัจจะนี่พอเป็นสัจจะมันก็เลยติดอยู่กับผู้เป็นหนี้ไม่เกี่ยวกับคนที่เป็นเจ้าของหนี้แล้วไปเคาะลงบอกฉันยกให้เธอหมดมันไม่ได้มันต้องมาชดใช้ ดังนั้นที่หลวงพ่อยกตัวอย่างให้นี่หมายความว่า คุณเป็นหนี้เป็นสินคุณจะสบายคุณจะชดใช้ในโลกมนุษย์แบบสบายต่อไปเตรียมรับกรรมเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วไปเป็น เป็ดเป็นไก่นี่นะนี่ที่เป็นวัว พอทีนี้นะ พอไปเข้าฝันลูกลูกก็ไปบอกว่าวัวคู่นี้เพราะว่าแกได้ ออกลูกอีกตัวหนึ่งเป็นวัวเหมือนกันนะออกลูกอีกตัวหนึ่งพอออกลูกอีกตัวหนึ่งแล้วทีนี้เจ้าของนั่นนะนี่ก็ยังเป็นประวัติอยู่เขาบอกว่า ถ้าเป็นแม่ ก็ไปจูงเอาสิเรียกวัวออกมาสิ เขาก็ไปปล่อยเชือกนะปล่อยเชือกถ้าเป็นแม่เธอเธอก็ไป เรียกเอาเลยไปจูงเอาเลย แล้วฉันไม่เอาดอกเงินฉันโอเคยกให้เธอ ยกให้ไม่เอานี่อะไรแล้วทีนี้แม่เธอมาเกิดมารับรู้แล้วเนี่ยฉัน ทีนี้ก็ไปเรียกแม่แม่กลับบ้านด้วยกันนะไอ้สองแม่ลูกเดินตามต้อยต้อยต้อยเลยดูสิ ดู แต่เงิน5 บาทนั้นถึงเขาจะยกก็ต้องให้วัวตอนนั้นเห็นว่าแม่เอ้ยนี่ใช้นี่ให้เขาคนนั้นก็ต้องรับก่อน จึงคืนมาให้ว่าฉันไม่เอาแล้วอย่างนี้จึงจบนะกรรมนะจึงจบ อ้าวทีนี้ผู้ใดที่ เป็นเจ้าของหนี้ก็ตามหรือผู้ใดที่ไปยืมเขามาแล้วปล่อยปละละเลยนะ <laughs> กรรมตัวนี้มันจะดึงเรามาถ้าเราไม่ปล่อยวาง ถ้าเราไม่ปล่อยวางกรรมตัวนี้มันจะดึงกลับมา ให้เราไปชดใช้ให้ระวังดีๆนะเห็นไหมล่ะ นี่แหละไม่ต้องไป อะไรอาวรณ์หรือไม่ต้องอะไรกับเขาหรอกเขาต้องชดใช้กับเรา อยู่แล้วแต่เราอาจจะไม่ได้เห็นในชาตินี้หรืออาจจะได้คืนก็ได้ แต่ชาติต่อไป 100% เขาต้องเอาชีวิตของเขามาแลกทุกชาติในการที่เป็นหนี้ใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่ก็แล้วแต่มันมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่ สำหรับคนเป็นหนี้มีเหตุการณ์อย่างนี้เรื่องเกิดเป็นเป็ดเป็นไก่เนี่ยเพราะมาชดใช้ ในการที่เป็นหนี้เป็นสินแล้วที่นี้มันไม่จบมันก็เลยทำให้คนนั้น ต้องชดใช้ด้วยเนื้อด้วยหนังเอาสิ พอเรารู้อย่างนี้นะ ถ้าเขาไม่มาคืนเรายกให้หมดดิเรามีความสุขทางใจแล้วใช่ไหม ยกหนี้ให้เขาไปอ้าวไม่คืนแล้วได้ฟังหลวงพ่อเทศให้ฟังแล้วอ้าว อภัยดีกว่านะมีอะไรก็อภัยเอายกไปปล่อยมันเถอะ อีกไม่กี่ปีมันก็ตาย <laughs> เดี๋ยวมันอาจจะมาเป็นเป็ดเป็นไก่ มาใช้เนื้อใช้หนังให้เราล่ะเป็นแน่นอนไม่ได้เดียวหรอกถ้ามันตายวันไหนมันมาวันนั้นล่ะ รับรองกรรมตัวนี้ไม่มีทางหนีพ้นแน่นอนอันนี้จึงอธิบายให้ ผู้ใดที่เป็นหนี้เป็นสินแล้วปล่อยปละละเลยก็รีบทำนะ <laughs> เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ ถ้ามีอะไรจะพ้องจะร้องนะถ้าเป็นไปได้นะ พอนะหลวงพ่อบอกขอแนะนำว่าพอเถอะไปเสียค่าทนายเพิ่มเงินเพิ่มทองให้เราเป็นหนี้เป็นสินยกเลิกไปเลยไม่เอาคืนแล้วอ่ะ พออภัยให้มันเถอะ ยังไงมันก็เป็นพี่เป็นน้องกูแต่นิสัยมันแย่เท่านั้นแหละมันแย่ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวแล้วแค่นี้แหละปล่อยมันไป ต่อไปไม่ได้ชาตินี้ กูไม่มาเอาแล้วไปนิพพานดีกว่าแต่นี่นั้นก็ยังคงอยู่ มาใช้ให้แทนลูกหลานอย่างนี้นะเป็นต้นนะไม่ต้อง เสียอกเสียใจนะอภัยอภัยเท่านั้นจะดีที่สุดนะมีอะไร ใน จะเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ ก็ หลวงพ่อตอบได้ชัดเจนพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อมากค่ะที่ให้ความคำตอบนี้กับญาติธรรมที่ถามมาค่ะ
เราไม่ต้องไปผูกอะไรเขานะ ไม่ต้องไปผูกเวรผูกกรรมของเราเนาะไม่ต้องไปผูกอย่างนี้นะ ให้ปล่อยวาง แล้วให้อภัยอย่างเดียวพอจบเรื่องกรรมเขาจะทำงานเขาเอง เอาจิตใจของเราให้สูงดีกว่าอย่าให้จิตใจเราต่ำเนาะ ให้ยกระดับจิตใจของตัวเองออกจากพวกนี้เถอะ จะได้ไม่มาเจอคนแบบนี้อีกที่หลวงพ่อเทศในแต่ละเทศว่า ถ้าจากหนีพวกนี้ยกจิตใจให้สูงและวางและให้อภัยเขาเถอะนะ นั่นแหละ หลวงพ่อเลยให้คำแนะนำแค่นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ท้ายที่สุดผู้ใดที่ มีความติดขัดข้องคาในจิตในใจอะไรก็ จงอภัยให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันจะได้ไม่ได้ก็ช่างสุดท้ายก็ตายจากกันขอเจริญพร